เอ้า นะอะไรของกูวะเนี่ยลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีตุลมาแล้วมีใครตุลบ้างลัคนาราศีตุล นะครับนะ ลัคนาราศีตุล ดาวศุกร์ของคุณนะโคจรในตำแหน่งที่ จะว่าดีก็ดีนะ นะฮะนะช่วงกันยายนนะชาวลัคนาราศีตุลตั้งใจฟังให้ดี ชาวลัคนาราศีตุล นะฮะ นะฮะ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ นะลัคนาราศีตุล สวัสดีค่ะทักทาย FC ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับคุณดวงพรขอบคุณสำหรับหัวใจคุณกนกวัน คุณกนกวันก็มาแล้วนะทำไมชอบเหรอคุณกนกวันฮะเนี่ยชอบอย่างนี้เหรอเนี่ย เงาะไหม3 โล 100 3 โล 100 <laughs> คุณกนกวันเอ้า อะไรวะเนี่ยกู อ๋อลัคนาราศี ตุลนะฮะอ่านซ้ำอ่านซากอยู่เนี่ย เดือน กันยายนนะเป็นเดือนที่ นะฮะเป็นเดือนที่ อึดอัดใจเรื่องงาน นะฮะแต่ว่าการเงินยังดีอยู่นะ แต่อึดอัดใจเรื่องงานเหมือนกับว่ามัน ผู้ร่วมงานหรือเจ้านายมันไม่เป็นไปอย่างใจเลยหรือบางทีไอ้เรานั่นแหละไม่เป็นอย่างใจเขาก็ได้ ก็ภาพรวมๆคืออึดอัดใจเรื่องงานนั่นแหละ นะแต่ว่า1 ถึง 5เนี่ยการเงินยังดีอยู่ วันที่1ถึงวันที่5ดวงการเงินยังดี มีความสำเร็จมีความโชคดี นะครับแล้วก็6 ถึง 10นะช่วงนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางเพราะงาน นะครับแต่ก็จะมีความสำเร็จใครที่ทำงานติดต่อต่างประเทศมักจะได้รับความสำเร็จดี 11 จนถึง 15 ดวงการเงินดีมากนะครับติดต่อเจรจาพบลูกค้าปิดการขายได้แน่ๆ ลูกค้าให้การสนับสนุนในทุกเวทุกทาง นะครับแล้วก็ 16 ถึง 20 มีความรู้สึกนะครับช่วงนั้นก็โรแมนติก ตุ๊กเข้ขึ้นมาเฉยๆรู้สึกแบบต้องการความรักต้องการการไปมาหาสู่ นะฮะช่วงนั้นแหละอารมณ์อ่อนไหวก็ งุนงิดงิงีเหมือนกันช่วงเดือนนั้นน่ะไอช่วงกลางนั้นน่ะ16 ถึง 20อ่ะนะฮะเรื่องจริงนะ อธิบายกลัวไม่เข้าใจก็พูดให้เข้าใจชัดๆไปเลยแล้วก็21จนถึง25งานยังดีต่อเนื่อง นะครับแต่ช่วงนั้นก็หุยอารมณ์ทางเพศสูงมาก จ้องจะแอบแซบอยู่เรื่อยแหละชาวตุลเนี่ยไปดูเหอะ นะฮะ นั่นแหละช่วงนั้นแหละเอาง่ายๆเลยนั่นแหละช่วงนั้นเด่นมากแล้วก็เป็นความปรารถนาเรื่องรักๆใคร่ๆทั้งนั้นเลย คันช่วงนั้นคันมาก นะแล้วก็26ถึง30งานยังไปได้เรื่อยๆแต่ก็อาจจะมีการเดินทางเพราะงานด้วยเดินทางเที่ยวด้วยก็ได้เหมือนกันไม่ได้แปลกอะไร นะครับ ก็เป็นความสำเร็จเป็นความสบายใจของชาวลัคนาราศีตุล ส่วนเรื่องการเงินนะผมย้ำเลยว่าขอให้คุณ นะขอให้คุณ นะครับ สบายใจได้ว่าจะมีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาด นะมีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาด มีความโชคดีเรื่องการเงินเข้ามาไม่ขาดเงินไม่ใช่ปัญหา เงินไม่ใช่ปัญหาของชาวลัคนาราศีตุลเลย ปัญหาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนคือมันคัน มันคันมันต้องการที่แบบว่า โอ้โห แม่งคงจะเลือดกำเดาหลายหลายรอบอ่ะ ต่ออาทิตย์เนี่ยสงสัยนะฮะในตามดวงนะไม่ได้ไปบูลลี่ใครนะจริงๆนะฮะ นั่นแหละชาวลัคนาราศีตุลนั่นแหละนะฮะ แต่การเงินดี นะครับ นะชัดเจนมากๆและดาวอีกดวงหนึ่งของชาวลัคนาราศีตุล นะครับที่มีความโดดเด่นนะฮะ นะครับ นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลได้รับอานิสงส์ของดาว อะไร ดาวพฤหัสกับมนุษย์ยูที่อยู่ในเรือนมรณะ นะใครจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรจะออนไลน์งานทางไกลต่างประเทศเนี่ยจะได้รับความสำเร็จดีมากนะขอบคุณคุณปายาสำหรับดอกไม้นะคะ นะ ชาวลัคนาราศีตุลนะไม่ต้องห่วงนะครับบอกแล้วว่าเดือนนั้นน่ะ เน้นในเรื่องของ การเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีตลอดทั้งเดือนเงินทองไม่ติดขัดอย่างแน่นอน คุณปายา8999ตุลเหรอ เอาจริงเหรอตุลจริงๆเหรอ อะไรวะ เพิ่งบอกอยู่หยกๆว่าตุลเนี่ยช่วงเดือนกันยาเนี่ยคันตลอดเลย นะฮะ นะ